สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการสร้าง Partition ด้วยโปรแกรม Paragon Partition Manager 12 เวอร์ชันฟรีนะครับ ก่อนอื่นเลยจากตัวอย่างเนี่ย ก็จะมีแค่ Drive C กับ Drive D ทีนี้ผมเนี่ยต้องการ Drive E เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง Drive ผมจะทำอย่างไร ขั้นแรกเลยก็คือ ไปที่ Internet Explorer หรือเบราว์เซอร์ตัวไหนก็ได้ แล้วเราก็เข้า Google เนี่ยแหละครับ จากนั้นเราก็search คำว่า Paragon Partition Manager นี่มาแล้ว แล้วก็เข้าไปเลยครับ โหลด Free Edition นะครับ นี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ของ Paragon Software นะครับ เราก็คลิกเลย Download Now นี่ เสร็จแล้วก็มาคลิก Download Now แล้วก็ทำการ Save แล้วรอสักครู่ครับ โอเค เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้คลิก Open Folder ก็จะเจอ Paragon Partition Manager ซึ่งปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่เป็นเวอร์ชัน12 Free Edition ให้เราทำการดับเบิลคลิกเพื่อทำการติดตั้ง เมื่อมาถึงหน้านี้ มันจะต้องใส่ Product Key กับ Serial Number ซึ่งเรายังไม่มีและเราสามารถหาได้จากปุ่มนี้ครับ Registration คลิกเลยครับ จากนั้น เราก็มาทำการใส่ชื่อ แล้วก็อีเมลนะครับ แล้วก็เลือกพื้นที่ประเทศ ซึ่งของเราก็จะเป็นประเทศไทย แล้วก็เลือกภาษาตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็คลิก Submit ทีนี้รหัสของเราที่ Submit ไปเมื่อสักครู่นี้ ก็จะไปอยู่ในอีเมลนะครับ ผมจะทำการเข้าสู่ระบบ นี่รหัสก็จะถูกส่งมาทางอีเมลจริงๆด้วย ให้เราคัดลอกรหัสที่อยู่ในอีเมล ไปวางไว้ในช่องที่โปรแกรมกำหนดไว้ให้ จากนั้นคลิกโอเคครับ แล้วก็คลิก next คลิก I accept แล้วก็คลิก next แล้วก็คลิก next คลิก next แล้วก็ install ครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้คลิก finish เท่านั้นเอง และโปรแกรม Paragon ก็ถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ เราจะทำการดับเบิลคลิกเข้าโปรแกรม Paragon จากนั้นให้ไปที่ Drive D นะครับ เราจะต้องการเพิ่ม Drive E ขึ้นมาอีก Drive หนึ่งก็คือคลิกที่ Move Resize Partition จากนั้นเรามาคลิก ย่อตรงนี้นะครับปุ๊บก็จะเกิดเป็น Drive ที่ว่างขึ้นมา เมื่อเรา ได้ขนาดตามที่เราพอใจแล้ว เราก็คลิก Yes นี่ก็จะขึ้นมา เป็นก้อนที่ยังไม่ได้ create หรือ format นะครับ ให้เรา คลิกขวา create partition นะครับ แล้วก็ เลือก drive E ไม่มี แล้วก็เลือกเป็น F ไปก่อน เพราะว่า drive E อาจจะเป็น ของถาด CD อยู่ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยน path เอาได้ทีหลัง ตรงนี้เราก็เลือกเป็น NTFS ส่วนตรงนี้ เราอยากจะ ให้ตั้งชื่อว่าอะไรเราก็ตั้งไป นะครับ แล้วก็คลิก yes ก็จะเห็นว่ามี drive ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ เมื่อเรามั่นใจแล้วว่าเราทำ ถูกต้องแล้วให้ไปคลิก apply แล้วก็คลิก yes แล้วทำการรอสักครู่ครับ โอเค เมื่อเสร็จแล้วให้เรา ปิดบอลลูนนี้ไปนะครับ แล้วก็คลิก close ปิดไป เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานชิ้นโบแดงของเรา นี่ก็จะมี drive ขึ้นมาอีกอันนึงขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เราอยากให้มันเป็น drive C drive D drive E เราจะทำยังไงในเมื่อตรงนี้มันเป็น drive E อยู่ ไม่ยากครับ ให้เราไปคลิกขวาที่คอมพิวเตอร์ เลือก Manage จากนั้นไปที่ Disk Management ก็จะเห็น Drive C Drive D แล้วก็ Drive ที่สร้างขึ้นมาใหม่ ทีนี้ เราจะเอา Drive E หลบไปก่อนก็คือคลิกขวาแล้วก็เลือก Change Drive Letter and Path นะครับ แล้วก็ Change เป็นอะไรก็ได้นะครับเลือกตัว Z ไปเลยก็แล้วกัน แล้วก็คลิกโอเค คลิก Yes นะครับ ทีนี้เมื่อตัว E เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นตัว Z แล้ว ให้เราเปลี่ยน F เป็น E ได้แล้ว แล้วก็คลิกขวาที่ Drive F แล้วก็ Change Drive Letter and Path เหมือนเดิม แล้วก็คลิก Change เปลี่ยน F เป็น E ได้แล้ว นี่ แล้วก็คลิกโอเค คลิก Yes ตอนนี้ก็จะมาเป็น E แล้ว ทีนี้อันนี้เราก็ต้องการกลับมาเป็น F เราก็คลิกขวา แล้วก็ Change Drive Letter and Path แล้วก็ Change เปลี่ยนเป็น Drive F คลิกโอเค คลิก Yes เท่านั้นเอง แล้วก็ปิดไป แล้วมาดูผลงานของเรากันสักนิดนึง ว่าเปลี่ยนแล้วนี่มี Drive C Drive D Drive E แล้วก็ Drive F เห็นไหมครับว่าการแบ่ง partition ไม่ยากเลยครับ ทีนี้เราก็เสร็จแล้วเรื่องการเพิ่ม partition เดี๋ยวเราจะมาลองดูฟีเจอร์อื่นๆดูบ้างว่า Paragon มันมีอะไรให้เราใช้บ้างนะครับ อย่างเช่นถ้าเราอยากจะจัดการกับ Drive ที่เพิ่มเข้ามา เราลองคลิกขวาดูครับ มันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะ format ไหม จะ delete ไหม จะย่อขยายไหม จะ convert system ไหม เป็นNTFS FAT32 อะไรก็ว่าไป แล้วก็อื่นๆก็ลองไปเล่นดูครับ ไม่เสียหายนะครับ แต่ว่าถ้าจะทำเนี่ย เราก็ควรจะมีความรู้นิดนึง ไม่ใช่ว่าอิโนอิเนมาแล้วมาทำเนี่ย เดี๋ยวอาจจะเกิดปัญหาที่หลังได้นะครับ ที่ทำเนี่ย ขอยืนยันว่าไม่เกิดการสูญเสียของข้อมูลนะครับ ข้อมูลจะยังอยู่ครบ ถ้าเราไม่ไป format มันนะครับ ไม่ไป delete มัน มันก็จะอยู่กับเราตลอดไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ